เราเป็นคนท้องถิ่นใช่ไหมคะ เรารู้เส้นทางที่จะเดินขึ้น อุณหภูมิตอนนี้นะคะก็อยู่ที่ประมาณ -2 องศาค่ะ น่าจะสักประมาณ 30 เซนติเมตรได้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีจาก Mt. Donna Buang นะคะ ตอนนี้ป้ายุ้ยอยู่บริเวณลานจอดรถนะคะ ประมาณอีก 2 กิโลถึง 3 กิโลเมตรนะคะ จะถึงยอดเขา Mt. Donna Buang แต่ว่าเรารออยู่ ที่เห็นข้างหลังนะคะ แล้วก็มีภาพของรถที่กำลังรอจะขึ้นไปบนยอดเขาอยู่นะคะ เพราะว่าตอนนี้มีรถของเจ้าหน้าที่เนี่ยที่เป็นเจ้าหน้าที่กวาดถนนเนี่ย เขาปิดถนนไว้เพราะว่ากำลังทำการกวาดถนนอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ทุกคนก็ยังขึ้นไปไม่ได้ แต่ว่าป้ายุ้ยจะเดินขึ้นค่ะ เพราะว่าเราเป็นคนท้องถิ่นใช่ไหมคะ เรารู้เส้นทางที่จะเดินขึ้น เราก็เลยจะเดินขึ้นแทนที่จะรอเอารถขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราเดินในหิมะกันค่ะวันนี้ ค่ะ อุณหภูมิตอนนี้นะคะก็อยู่ที่ประมาณ -2 องศาค่ะ แต่ว่ารู้สึกเหมือน -4 นะคะ อันนี้คืออุณหภูมิตามพยากรณ์นะคะ ที่ป้ายุ้ยเช็คมา อันนี้คือทางที่ป้ายุ้ยเดินขึ้นมานะคะ เป็น ทางเดิน trekking ค่ะ ก็คือเดิมเนี่ยเป็นทางเดินป่านะคะ แต่ว่าตอนนี้ปกคลุมไปด้วยหิมะไปหมดแล้วค่ะ ก็หิมะยังไม่ถือว่าหนามากนะคะ แค่ประมาณ 6 เซนติเมตรได้นะคะ ความหนาของหิมะ แต่ว่าอุณหภูมิลดลงเรื่อยๆแล้วก็มีฝนตกนะคะ แสดงว่าเดี๋ยวจะมีหิมะทยอยตกลงมาเรื่อยๆค่ะ นี่นะคะบรรดาเฟิร์นที่ป้ายุ้ยเคยให้ดูกันนะคะ ในช่วงเวลาที่ไม่มีหิมะ แล้วก็ป้ายุ้ยบอกว่าเวลามีหิมะเนี่ย หิมะจะทับใบของเขาลู่ลงมาหมด ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ป้ายุ้ยเดินขึ้นสูงขึ้นมาแล้วนะคะ หิมะก็จะเยอะขึ้นค่ะ อันนี้ก็คือครึ่งทางนะคะ ที่จะถึงยอดเขา แต่ว่าเดินได้ช้าค่ะ เพราะว่าเป็นหิมะแบบนี้นะคะ ปกติเนี่ยก็ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ เดินสบายๆ แต่วันนี้นี่น่าจะใช้เวลาเกิน 2 เท่านะคะ ตรงนี้ป้ายุ้ยก็เดิน off track ออกมานิดนึงนะคะ เพื่อที่จะมาดูหิมะในส่วน ตรงนี้นะคะ เพราะว่าค่อนข้างสดมากเลยค่ะ แล้วก็ ตอนนี้นะคะ หิมะ เริ่มตกลงมาแล้วด้วยค่ะ นี่นะคะเป็นหิมะที่สดมากจริงๆค่ะ บริเวณนี้นี่หิมะหนาขึ้นแล้วนะคะนี่ค่ะ ก็ น่าจะสักประมาณ 30 เซนติเมตรได้นะคะ ก็ เพราะว่าเราเดินขึ้นมาสูงขึ้นแล้วค่ะ นี่นะคะ ยังไม่ถึงค่ะ ก็เดี๋ยวจะต้องไปต่อนะคะ ตอนนี้หิมะเริ่มตกหนักขึ้นแล้วค่ะ ปกตินะคะก็จะมีคำถามว่าหนาวไหมนะคะ ก็จะบอกว่าไม่หนาวค่ะ เวลาที่เราอยู่ในหิมะเนี่ยค่ะ เราจะไม่หนาวนะคะ ข้างในของป้ายุ้ยนี่ แบบเหงื่อออกเลยค่ะ ถ้าเกิดเราเคลื่อนไหวตลอดเวลานะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเราอยู่ในหิมะแล้วเราอยู่นิ่งๆเนี่ยแน่นอนค่ะ นั่นว่าจะทำให้เราหนาวนะคะ แต่ว่าตอนนี้ไม่หนาวเลยค่ะ เพราะว่าเราเดินมาตอนนี้เกือบถึงยอดแล้วค่ะ ก็ ใช้เวลาเดินมากกว่าปกตินะคะ ปกติก็จะประมาณครึ่งชั่วโมง ตอนนี้ก็ประมาณ 50 นาทีแล้วนะคะ ที่เราเดินขึ้นเขามา เพราะว่าเดินค่อนข้างยาก แล้วก็ตอนนี้หิมะตกหนักขึ้นแล้วด้วยค่ะ อันนี้คือบนยอดเขานะคะ ผู้คนค่อนข้างถือว่าเยอะค่ะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันหยุดด้วยนะคะ แต่หวังว่าจะไม่เยอะจนกระทั่ง ทางเขตสั่งปิดสถานที่อีกนะคะ เพราะว่าเรายังอยู่ในภาวะของโคโรนาแล้วก็อยู่ใน ภาวะล็อกดาวน์อยู่นะคะ ถ้ามีนักท่องเที่ยวมาเยอะเกินเนี่ย อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการปิดสถานที่ได้ นี่คือรถโกยหิมะนะคะ เจ้าหน้าที่ก็มาทำงานค่ะ โกยหิมะให้นะคะสำหรับถนน สำหรับใครที่จะขับรถขึ้นมานะคะ ก็ คือตรงนี้ขับรถขึ้นมาไม่ได้นะคะ คือมาได้จนถึงลานจอดรถ แต่ว่าตรงนี้เจ้าหน้าที่ก็ กวาดหิมะให้เดินขึ้นมาได้สะดวกค่ะ นะคะ ก็กำลังทำงาน เลยนะคะ ตรงนี้นะคะที่เป็นจุดลานจอดรถที่สามารถนำรถขึ้นมาได้ถึงจุดสูงสุดนะคะ ถ้าเกิดใครจะนำรถขึ้นมาก็นำมาจอดตรงนี้ได้ค่ะ มีบริการเครื่องดื่มแล้วก็อาหารร้อนด้วยนะคะ ถ้าเกิดใครหิวสามารถหาซื้อได้ค่ะ นี่ค่ะ นำรถขึ้นมาจอดได้จนถึงตรงนี้นะ แล้วหลังจากนั้นเดินต่ออีกนิดเดียวก็ถึงยอดเขาแล้วล่ะค่ะ ค่ะ และนี่ก็คือการรายงานบรรยากาศในเช้าวันที่หิมะตกที่ Mt. Donna Buang นะคะ รัฐวิคตอเรีย ประเทศ Australia ค่ะ หวังว่าจะชอบกันนะคะ บรรยากาศหิมะตกแบบนี้นะคะ ที่ป้ายุ้ยมีมาฝากกัน และนี่ก็คือ Austory เรื่องเล่าจากออสเตรเลียที่ป้ายุ้ยมีมาฝากกันในวันนี้ค่ะ บรรยากาศหิมะตกที่รัฐวิคตอเรีย ประเทศ Australia นะคะ แล้ววันนี้ป้ายุ้ยต้องขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย